ก็ มาเราพาน้าๆนะครับมาเที่ยวบ่อปลาเกร็ดนะครับเปิดใหม่ของ อ่าเจเจนะครับผมที่อยู่ประชาธิปเจ็ดสิบหกปกติจะเป็นบ่อ กระพงนะฮะตกเล่นแล้วก็มีบ่อบุฟเฟ่ด้วยตอนนี้เปิดบ่อที่สี่แล้ว นะฮะ location ก็เป็นประมาณอย่างที่เห็นนะฮะตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะครับแดดยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เพื่อนๆนักตกปลายังมากันไม่เยอะนะครับก็ นี่ครับ ก็มาเจอน้อง ที่เป็นลูกค้าที่ร้านพอดี ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่บ่อตกปลากระพงเจเจครับ
อ๋อตกปลากระพงแล้วคุณมาตกปลาใครครับเนี่ย
เอ้ยตะวันนินครับ
ตกปลานิลอันนี้เป็นบ่อใหม่นะครับ ของอ่าที่นครเจเจของเรานะครับ ฝั่งนู้นที่เห็นอยู่นั่นก็จะเป็น บุฟเฟ่ปลากระพงนะฮะ ตรงนี้ก็ วันนี้วันจันทร์นะเช้าเช้าก็ยังเงียบนิดนึงคนเดียวครับดูสามคันเลยครับนี่ครับเป็นไงครับดูความโลภของมนุษย์นะฮะ
ที่จริงก็ลงสองแต่ตกสามพัน
เขาบอกว่า ได้กี่ตัวแล้วได้กี่ตัวแล้วครับ
ได้สองสามตัวครับ
ไหนดูที่ว่าไซส์ขนาดไหนครับ
ก็ โลกว่า
โลกว่าด้วยโอ้ยโลกว่าที่ถือว่าใหญ่นะ
ใหญ่มาก
นี่เปิดหน้าลอกไว้ปะเนี่ยเดี๋ยวคันล่วงน้ำ
มี
โอ้ย
โลตัวนั้นน่าจะโลครึ่งกับโลนึงแล้วก็ประมาณเจ็ดขีด
เจ๋งมาก
ใหญ่มาก
ใหญ่มากอ่ะ เดี๋ยวผมจะร่วม ธุรกรรมตกปลานิลกับน้องเขาด้วยครับวันนี้ วันนี้ก็เป็นลูกค้าที่ร้านนะครับเป็นลูกค้าที่ ไปเดินเป็นชั่วโมงชั่วโมงฮะแล้วก็ซื้อของประมาณ ยี่สิบสามสิบบาท นะครับ โอ้ กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยสามตัวเนี่ย
ยังไม่ถึงชั่วโมงเลย
อ๋อยังไม่ถึงชั่วโมงด้วย อ๋อยะ นะครับเอาฝาก
ได้ตะเพียนอีกสามตัวแต่ไม่ได้เอาตะเพียนนะก็เลยปล่อย
อ๋อ นะครับ
ท้องไข่แน่นเลยนะตะเพียน
ก็เลยให้น้องเขาเป็นช่างภาพจำเป็นไปแล้วเดี๋ยวผมจะลองมาตีปลาเก็ดดูไม่ได้ตกนานแล้ว ยืมคันกับลอกน้องเขานะครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นเนี่ยครับเบเบนะครับ บ้านๆแบบนี้เลยเดี๋ยวลองดูว่า ปลากินดีหรือเปล่านะครับเพราะว่า เห็นเขาบอกว่าปลาปลาปลาเยอะปลาใหญ่เลย เล่นไม่เม็ดนึงครับเหลือเม็ดเดียวครับ
<laughs> กระเด็นไปแล้วเหรอครับ
เราเราถือรอเลยครับ
โดนแน่นอนครับ
ถ้าตัวหนาจริงเราต้องถือรอได้
ไม่ถือไม่ได้ครับเดี๋ยวคันหล่นน้ำ
เพราะว่าล้อเขาสมบูรณ์แบบมากนะ
<laughs> เบรกไม่เปิดครับปิดอย่างเดียวโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับเนี่ยนะครับบ่อเจเจมาไม่เคยผิดหวังครับ และไซส์นี่โหน่ารับประทานทีเดียวเชียวครับ สวิงไหมครับ
ไม่เป็นไรครับน่าจะ
ไม่เอายกเลยนะครับ
น่าจะเต็มปากครับ
ถ้าเอาเต็มปากเข้ามุม
โอ้เข้ามุมเข้ามุมเข้ามุม ไอ้ยะ
ขึ้นมาแล้วครับ
นี่ครับ ให้ดูครับสายโอ้โหหลุดพอดีเลย อ่ะ
ไซส์กำลังดีเลยครับ
เบียดกันไปเบียดกันมาครับช่างภาพครับ ไซโลไซโลไซโล
ไซส์โลครับไซส์โล ไซส์ดันโลเลยครับ
เออ
ไซส์นี้ไม่ผิดหวังครับ
ฮะเอาไป โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋งนะ
ไซส์นี้
ขอบคุณ
สุดยอดมากเลยครับ
ขอบคุณคันกับลอกคุณมากเลยครับ
ครับผม
โอ้มาจริง
มานะ ไซส์นี้สุดติ่งเลยครับ
ๆอ่าไม่จบเลยไม่ยอมจบเลยวะนานๆได้ออกวิดีโอที่ไม่จบเลย
ไซส์อย่างนี้ ไซส์สุดติ่งครับ
อ่าเดี๋ยวเราตกปลาน้องเลยครับไปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปต่อกระพงนะฮะไป test สาย test เหยื่อ
ยกเล่น
นี่เขาเรียกลูกโดดใช่ไหม
ลูกโดดครับ
ลูกลูกโดดนี่เวลาเราเป็นพ่อเป็นแม่ต้องทำไง
ตี
ต้องตีนะครับอย่าให้โดดนะฮะ
<laughs> อย่าให้โดด
การเรียนเป็นการอะไรที่สำคัญมากนะฮะ
อย่าโดดเรียนครับ
ใช่ครับอย่างมันเนี่ยครับอ๋อปิดเทอมปิดเทอม
เพื่อน
เริ่มไปเริ่มไป ผมรออยู่คนเดียวนะเห็นท่าเหวี่ยงมันอยู่คนเดียวเนี่ย แต่ได้ขึ้นมาแต่ละตัวนี่มันน่าตัดวิดีโอทิ้งจริงๆเลย
ใช้
สตีฟนี่ก็กะเอาตัวเดียวแล้วมั้งวันนี้
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกะหรี่
เปลี่ยนเป็นกะหรี่เอ้ยไม่เปลี่ยนเป็นกะหรี่ เหยื่อใครเนาะ ต้องโคตรเทพเลย อย่าไป ปั้นใหญ่มากครับเดี๋ยวตีไปมันหลุด นี่ใครผสมเหยื่อเนี่ยเหนียวใช่ เช็ดตูดครับผ้าเช็ดผ้าเช็ดมือที่ดีที่สุด มาดูกัน อ้าวหล่นไปแล้วอันนึง
เอาละครับ มาโลดโดนแล้วครับ ตัวนี้น่าจะไม่ต่ำกว่าสิบโลสี่
อันนี้ไม่ทราบว่าลอกมีเบรกไหมครับเนี่ย
<laughs> มีครับมีครับรอ
ทำแล้วทำแล้ว
มาแล้วครับ มาแล้วครับ ดูคานน้ำโอ้โห
หน้าเหมือนตกปลากระพงเลยว่ะ
ใช่ มันตกปลากระพงมากเลยครับ
โอ้ เฮ้ยสองตัว
สองตัวครับนะ โอ
สองตัวเลย้พกตัวเล็กมาด้วย
เล็กกับใหญ่อ๋อ เล็กกับประมาณหกเจ็ดขีดนะครับประมาณนี้ ตัวสวยครับตัวสวย
สองตัวเลยสองตัวเลย
สองตัวครับดันพกตัวเล็กมาด้วยครับ
โอ้กินสองตาเลยอ่ะ
โอ้ ดันพกตัวเล็กมาด้วยอีกตัวหนึ่งครับโอ้โห
นี่นี่
สุดจริงครับ
คนวัดฝีมือครับ
<laughs>
โอ้โหอ่ะตกเอ้าเฮียกำลังจะแซวนี่กูกำลังจะแซวว่ามึงเอาสตีฟมึงเอาสตีฟมาตกปลานิลเนี่ยนะ โอ้โหเว้ยแซวไม่ได้เลยพอแซวปุ๊บกินเลยเว้ยฮะ
โหจริงๆ
เออเว้ยปลาเยอะปลาเยอะจริงๆครับ
อุ้ย
เฮ้ยใหญ่ปะ
ใหญ่
อ๋อไม่มึงหวานหวานหน่อย เออเดี๋ยวมันจะไม่รู้สึกถึงความมันในการตกปลาใช่ไหมเอาปุ๊บเดียวขึ้นปุ๊บเดียวขึ้น โอ้นี่เป็นตัวที่เท่าไหร่ของเราครับตัวที่แปดแล้วเนี่ย
ไปได้ครับ
เต็มเต็มหลัวแล้วครับวันนี้ นี่ครับใช้สตีฟนะฮะ ใช้สตีฟนะครับเป็นการให้เกียรติบ่อมากนะครับ กะจะมาตีเหยื่อปลอมเล่นกระพงกันครับวันนี้ โอ้โห เอาหูยกซ้ายหน่อยได้ได้ได้โลระวังตาเบ็ดที่มือ เออมันมืดเหมือนกันนะ มันมืดนี่ไม่ได้ดันใกล้กล้องให้เหมือนปลาใหญ่นะปลาใหญ่จริง ได้ข่าวว่าเล็กไหนดูซิ
โดนแล้วครับโอ้ยเล็กครับ
เฮ้ยเล็กก็นับแต้ม
นับแต้ม
ไว้เล็กเกิน
เล็กเลยใส่ที่กระชัง
เล็กเกินปล่อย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 
นี่เขาบอกให้ใส่กระชังไว้เขาจะไปให้ปลากระพงหรืออะไรกัน
เฮ้ยมันมันโตได้อีกไซส์นี้มันยังไม่ได้ถือว่าเล็กมาก
หรอ
เออ
ผมปล่อย
ปล่อยปล่อยปล่อย โลกสวยนิดนึง
เดี๋ยว
โอ้โหดูในกระชังครับเต้นกันใหญ่เลยครับ กี่ตัว
ในนั้นน่าจะหกเจ็ดโลนะครับ
นั่นแหละวันนี้เราต้องการ
ของผมหกโลเองนะครับ
ปลาด้วยไหนโฆษณาเหยื่อหน่อยสิ
เออเหยื่อบ้านๆครับ
ซื้อร้านใครครับซื้อร้านใครครับ
ซื้อร้านน้าโรจน์ครับ
ไหนนึกนานนะแหม ช่วยกันทำมากินเลย
เหยื่อร้านน้าโรจน์ครับเนี่ย
เออ
และดีจริงครับกระพงก็กินครับ ถ้ามันหิว
<laughs> เอาชิบหายคำหยาบออกอีกแล้วกูอ้าวไหนสอนคุณผู้ชมเขาตีตกปลาเกตเม็ดโดดเป็นไง
มันจบข้อนี้ครับ
อ่าเม็ดเดียวเดียวเนี่ยครับใส่
อาเบ็ด หมุนแล้วก็ตะขอฟิวครับ
ใส่ ใส่ตะกั่วฟิวด้วย เร็วมาก
บ้านๆเลยครับ
ไป
ตกไม่ต้องไกล
ส่งเหยื่อตีครับตีโง่ๆไปแบบนี้ครับ
ไปโง่
ตีไปโง่ๆไป
ตีโง่ๆปลาก็แดง
บางทีก็ยังไม่ทันได้วางคันหรอกครับก็สวยแล้วนะครับเพราะปลาปลาหนาปลาหนาจริงแกนมแกลงปลาเยอะ นะครับ นี่ไงเห็นไหม ผมพูดจะไม่ทันขาดคำเลยฮะ ไอ้ทำไมแต่ตกกับตัวเล็กอะ
ฮะ
ทำไมยังตกกับปลาเล็กอะ
ไม่เอาปลาใหญ่เดี๋ยวถอยหมดบ่อก็เลยต้องตกปลาเล็ก
โอ้โหถุย ปล่อยปล่อยปล่อยตัวเก่าปะเนี่ย อะไรเนี่ยมันเปลืองฮาร์ดดิสก์ไหมเนี่ย อุตส่าห์จะทำให้หล่อๆ เอาปล่อยไป
ตรงนี้จะมีแบบนี้
เออปล่อยตรงนี้ปล่อยตรงบ่อปลากระพงเนี้ยโดนปล่อยหมด อันนี้ก็ยังคงใช้สตีฟต่อไปนะฮะ
สตีฟตกปลานิล
มันแต่งมานะทั้งคันคาไลโดนะฮะหนอบเดสนะครับ ชุดแต่งเฮดเฮดโอ้เยอะแยะไปหมดเลยครับตกประมาณสี่หมื่นนะฮะ นะครับเอามาตกปลานิลเล่นกันซะงั้นนะครับแต่ก็ตกได้นะผมไม่มีใครห้ามนะครับใช่ตกได้จริงๆตรงนี้ใหญ่ครับ ดูดูคัน อันนี้วะเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
มีก๊อกมีก๊อกโอ้โห
ตัวอยู่
อืม
ตัวควา
ยิ่งใหญ่อลังการ
พี่จับนะ
อ้าว gripper มาดิ gripper ใหญ่ครับใหญ่
เข้าไปไหนก็ไม่รู้
น่าวางอยู่ใต้กระเป๋าอะ
ตัวใหญ่ๆต้องใช้ gripper
โลครึ่งแล้วน่ะ
เงินโอ้โห
สองโลน่ะ
ใหญ่ครับใหญ่ นี่ไม่ได้ยืดนะถ้ายืดใหญ่กว่านี้ สุดยอดครับ
เบ็ดคันนั้นหมานจริงๆเลย
เบ็ดโอ้โหเบ็ดน้องเขานี่หมานจริงนะ